ก้อนหินตลกสิ้นดีแกขว้างก้อนหินใส่ฉันอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าโคตรขำเลยวะ แกคิดจริงๆเหรอว่าไอ้ก้อนหินพวกนี้มันจะสามารถทำลาย การป้องกันของฉันเข้ามาได้ ก็แค่ลองดู ไม่เสียหายนี่หว่า ดูเหมือนว่าแก จะเสียสติไปแล้วไงแง เอ๋ การสะกดจิต นักสะกดจิตมืออาชีพเขาสามารถใช้พวกคำพูดเสียงกลิ่นการกระทำสายตา มาเล่นกับจิตใจ ของคนยังไงก็ได้ งั้นเอาการสะกดจิต มาใช้ในการต่อสู้ได้ไหม แน่นอนยอมได้อยู่แล้ว ในโลกแห่งศิลปะการต่อสู้มีบางแขนง ที่เน้นโจมตีด้วยการใช้อาวุธที่ซ่อนเอาไว้หรือวัตถุบินได้ พวกเขาได้คิดค้น เทคนิคการสะกดจิตขึ้นมา มันเป็นเทคนิคที่ทำให้ สติสัมปชัญญะ ของคู่ต่อสู้เลอะเลือน ด้วยการใช้อะไรง่ายๆอย่างเสียง ของอาวุธที่ซ่อนไว้ ทิศทางที่อาวุธถูกขว้างออกมาซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้พลังลมปราณด้วยซ้ำ ผลกระทบของมัน สามารถทำให้คู่ต่อสู้ ตกอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักสับสนมึนงง ถึงขั้นโคม่าได้เลย นี่แก ทำอะไรของแกก่อน ระยะประชิดแบบนี้แกหนีไปไม่ได้แล้ว การป้องกันหนาแน่นเฉียวหนอต้องโจมตีจุดเดิมติดต่อกัน16ครั้งภายใน3วิ ไอเด็กเวรนี่แก จะล้อเล่นกับฉันหรือไง ถ้าแกโจมตีแรงกว่านี้ฉันก็คงจะตายไปแล้วจะอยู่ทำไมกันฟอ ฉันก็บอกไปแล้วไม่ใช่หรอ แค่อยากทดลองเรื่องพลังจิต ฉันจะไม่ฆ่าแก จนกว่าฉันจะได้รู้มาทุกอย่าง อวดดีนักหนอคราวนี้แก ไม่โชคดีแบบนี้แล้ว แกจะต้องเสียใจที่ไว้ชีวิตฉัน แกจะไม่มีโอกาสไปครั้งที่สองแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้โง่เอ๋ยพลังป้องกันของฉันมันกลับมาแล้วฉันจะไม่ปล่อยให้แกโจมตีติดต่อกันได้อีกแน่นอน ถ้าจะใช้รูปแบบการโจมตีแบบเดิม แล้วจะทดลองไปทำไมกันแกว่าไหม ไอ้ตัวอย่างทดลองที่เหรอ นี่แกทำอะไรกับฉัน ตอนที่ฉันพยายามเจาะเกราะป้องกันของแก ฉันก็ได้เรียนรู้ด้วยว่า พลังจิตของแก มีความแข็งแรงความเข้มข้น และสั่นสะเทือนกี่ครั้งต่อวิพอรู้แล้วฉันก็สามารถใช้พลังจิตของฉัน เล็งไปที่ร่างกายของแกได้ แต่ไม่ธรรมดาเลยเนาะคนสองคนมีพลังจิตเหมือนกันถ้าคิดจะใช้เทคนิคนี้ต้องเจาะเกราะป้องกันจิตใจของคู่ต่อสู้ไปให้ได้ซะก่อน ไม่อย่างนั้นก็เปล่าประโยชน์ถ้าอยู่ในสงครามจริงๆใครจะแพ้หรือว่าชนะก็ตัดสินได้จากว่าจิตใจของใครมันจะพังเสียก่อน บ้าโอ้ยไอเด็กเวรนี่มันตัวอะไรกัน โหนี่มันเสียงระเบิด หรือว่าจะมีใครพยายามแหกคุกกัน คงไม่หรอกมั้งเสียงดังมาจากตรงนั้นพัสดีเองก็อยู่ในห้องนั้นด้วย รีบไปซะ เอ๋ท่านพัสดี หน่อยแก มันตายหรือยัง จะวิ่งหนีทำไมก่อน แกชอบการทดลองไม่ใช่หรอ เร็วเข้าสิ มาเริ่มการทดลองกันต่อดีกว่า